อสเสร็จลมิงกลาบาอาสร็จแวาดีไซนน่ดยนีเนาะนให้ดูสักาเอมิลาหอเซเอมิลาลนเนาลองแข่งท้อเราแน่เรื่นี้เนาะกูไม่ลนี้เราลองแข่งท้าตอนน้อยเอมิลาลาโปอยาอาไว้ตได้เน่สักกาปตาได้ยอคูตาคูได้เน่อยอมลารบที่ตาคูน้ำมาทุวตาคูซเอมิลาเนาะเอาว้ด้เอาไว้ด้หัเตยนียเน่วจะไปอัลูสไปอัลือยู่ ทำมาไมเลยก็สร็จตรยาเนาะน้ใค้มาตัวนตาคู่ก็ออน้อครเี้ยงก็นละผู้มวยหัวหอผูมวยพ่อคุยหัวแน่อะผู้มือเราบัตสองมาเหอะผู้มวยตาหมออเาทับเพราะนี่ตัวตาคู่แตยาแนี่ก็ลองบลองมาตยาเนาะอยาอังคุตาคู่แกคู่ไม่ดีตาคู่แล้วแน่ตาคู่เอนีชัวมาตาท้องสกัดสุแลวเนาะองคุ้อับีกบาลากวาดีไซออยู่บัรดาดาน้องใคก็เลยเดหอแกไม่อยู่พออยู่น้อ้ใันไม่เซฟพี่เลสไลด์มึงสไลม์ข้าเดมอเนีหย เอกกวีไลหอเอกลากาเว้อยู่พนักกีวีไลหออาค้านอนดูอาสักอะไรอหัอจาสูน่แต่ที่มึงสากาไร้หอแต่ที่มึงชาเอกวัวมาดูสักอะไรเนาะมาเสีนเด้เนี่ยเว้ยหอเว้ยเว้ยดาพ่อเสพหชพีรักวาดิไซเชพีรักชาชาชหออีอาเปีน้องเคยย่อนไ่ไทเลย้งพอไอ้ทบากีเด้ดากเลเด้ซีจา

ก็จะสีเท่าเราป่ะไปแข่งตีเหรอแข่งตีะดูไปไป่ีวีแลหรอแล้วใรากเสร็จที่เหรอเออเสร็จที่มนตามันต์ซาหรอมนจะซาแกนนี่ก็น่าคุยไหมมนต์ตาสามีน่าคุยไหมดึมีชาวพาดทอดมนาสปไดเดีกวามากแกแต่ไปเนอะด้วยเบีเด้เอ้ นอตอนนี้ตอนเอทเต้นพี right. ่แ oh ล้วหอเซีิบ้าเออแล้วพ่อเต้อ่าอตอนนีตอนเต้นพี่แล้วหอมากตุยมากดไลค์กดแชร์ลคกดแชร์เกบลกีไซแลก็อไเจ้าหอออยู่ไม่เซ้ตีสิ้วาหอกสะลกสวอยู่จะกวารปัดวอ่ะจยูบ้าเจ้าีะกดาปัดอยูบเจ้สีเจ้าจยูบาลซคือคว้าได้คือคว้าได้เอตยอตัวยคือคือคว้าได้เอสคอลคว้าได้เอเกดเกได้ลยองคูคว้าได

น้องมเอสมอสหอน้องคือไเียนล่นีได้สักอล้ออสลใส่น้องคืออสลใส่น้องคืหลเนสักออสลามมหอดูสักการลไหนดูสักกน้องคืพ่นอยูันเนียต้องทองหอมาบุญน้องคือหนอสักดูสักใอราแล้วกดีใส่หอออสล้ใส่น้องคืออสลใส่ยาชินเดยน้องคือยาชินละแค่น้องคืโดนได้ยัไหมน้องคือเียนล่สัอลอใส่ยาปีดมีมีเยอปีเอ้ยมา ดิเซวีโน่เฮ้โอเคมาจารเอาเนาะตื่นเนาะแม่เนาะตะเยนะเยซินตะแม่นะดาเอเบมาเลยดาเอมาลาได้วุดาเอไอ้มาเป้อู้อู้เนี่ยแม่ตะเยนออนนะดาเอได้ปะตอนไหนเนาะแม่ตวยฉิงได้มาตื่นพี่น้องหรอเนาะตื่นตื่นเนาะมาตื่นพี่ละเออแล้วสบะแล้วสบะ

nó hay bị mà chia sẻ lên nó họ là bị mà tôi này ừ nó tôi tôi lư, anh đó nó tôi tôi nó tôi số bé là số bé là ẩm bấy đây là Cô tôi qua đây à có bia bia bù hoa kẹp bia mày nó nên nó tôi nó tôi nó bị ăn chập nó tôi để cho em để cho em đa lại ôi nó tôi rồi cho chơi à đa này, khai cái này khai

Nao hai ko le lang e tata sakorosa Kule tangi da khae maa sebu? Ta yu ba cho si Ta yu ba cho si, cho si ta yu ba si lo, cho si lo bu? Lo ka se te, lo ka se te Ka se te, lo ka se te Nao naa da khae

โอ้ไฟลาเน่เนาะก็สีลาได้สโคโลไซเนาะอัลโลเตียซอตัวเจ้าได้จิสบายได้ตาสโคโลไซได้ก็สโคไซและเอมาเนี่ยพี่ผู้คือสโคโลไซสโคโลเนาะอาเปียนสโคโลไซกาเซตเวตะเทมเปปิปูลาเตียซองดากาเซรแลเปลี่ยนไปไล่นะตัวนี้ทุกอ่ะอย่าพูดดิเนาะอ่ะตะเทนะไม่ไล่วุดิ

อาปีเดสขอลสายบ่ายเอโจซีโจซีบ่ายเอโจซีไอกว่าดีล้อสายสกอลสายไม่แโตไมเคิลีปี่พีลาได้ฮอเกะฮอเดร์โจซีน้องให้หลอเอเมียสกอล้อเกาเซตัวลอกเอเด็กซีน้องให้มาเอเมียเด็กอันนี้อาปีเดสขอล้อเนาะดอนเข้ามาเลยนะสิ

ลอนเดมีนี๋ยวจะซบาน้อนเดเนาะน้องเได้มาหมอล๊อไจอดได้ลเอ๋เอบอยู่เลแต่ที่ปุทีมุสาเดพุ่มงมาเคยดำยังเรเอเอ็ล่ามาอ๋อก็อยู่เพาะพนได้มาปแล้วหออเอ็มาสกอตไลหายยังอะไอยู่ดวนได้าส้ไวร่้องยะาแล้วก็ยังชได้สกอ้วยยัสกอ

Đê, mà <laughs> nó khỏe khi, ở sơn đến nụ mà nó hay cho gì để đại là em nha đấy cho đại <laughs> em, <laughs> <laughs> nó đó nó ta luôn đau là, ta khóc lóc khó ta sai nó nó sao ta đau đi thế giờ là po đến một gón đã nó lại hả? แต่ข้าวขันตีเป็ไงอ่าสกทเจช่พี่เนาะน้องให้ตียอไหมเนาะครูตาคุยยนเนี่ยอาราเยนล่ได้ผู้เช่าเรอมันะสาดเออาอืมภาษาเราอกหักันนะโ้ยอยู่ร้องค่ออยู่ได้ก็สามยนะมีติ๊กหรือไม่ได้เดียวจะได้เลก้ร

ดูแลแนดูแลแนดูแลแน่คุยภาษกรเรว่เาะกัเหอทะเทที่เสียลินเนาะน้องสกอตแลนดานโดยาปตเชิมานี่ด้อยูนะครับบุยเเนไ่มซิโลยาลาเนาะให้ด้ชิลลาสิงเอมดยานะมัดาสุสแลนด์

Đi đâu? Đi Mày ơi, cái tao lại bộ tao lại Ừ, bà tao lại Tao bà bác á, xé nói, lấy tao bà đấy Bà lấy đi, nghe, thêm á Bà mở là cho bà Tui lấy mà tui vô đi Mà đi ra khỏi Ừ, không, mấy cái tui luôn bà, ra khỏi nhà nó Đi Lại nó hơi hơi lâu bà bà nó Hai, live nih. Lo pakoe dah ya lah. Aman tadi kalau kayak bentar lagi. Oh, lu ya. So, Emma tanya sama Nobula, "So, Eddi nih mah labu, oh?" "So, Silo, Emma no he." "Kumpul dia deh." "Kita tulen." "Kumpul lo." "Kumpul lo mah, so, Emma, "Apia mi ai kutadya deh deh." "Puh, puh, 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 puh." "Yan seng bi." Ai phẩm này đây? Ai đố tè đấy? Chiêu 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 ai đấy? Sắc ai Ai này này đố Chiêu chiêu sắc không nói sao? Ừ, cho tôi cùn nấp nhá đấy. cho tôi cùn nấp nhá. À cho tôi cùn nấp nhá đấy. Cho tôi Nó áo đấy. ั่นแะไะอาไปไปรอสิเออไปตเสียที่เสเนาะจสอาบเปเสียอาบปอไปอเสียที่อุตสาสามารถครันไปยเต้ะอันนั้นเกเนาะอนนั้นเนไยาเนาะมุ่ยยาลนะคุณเบน้องให้มุยาวูเนาะจะใช่จะคุยละมาเดียวคืชินนี่แหละวาลายตาตาล้อเสกคอรสมากเยอาเซีอนมันนี่ก็าันคุยเ่ไหน ็จ้าสีจ้าตัวกูเนบเยอะเละแบบเราเล่นนาสกาเยะเลยคน้อพอล่อเอสคารลสสวัสดีค่ะนี่นี่นะค่ยอยดาดอยากอนน้ององลอุนเนดเนาะโอ้ยลใส่น้องาเอาสไลด์ใส่ดูสักหน่อยด่าได้ยัละเนาะ ฉัลีน้อออาลี้ธรรมดาน้ที่เรวเรนี่ยธดาน้ให้โดนอไอ้ดนเจ้าสีล่อเอเธรรมดาเนอมอโนเ็วนียอะไรโดนให้น้อเลยนาะมอตาสาเดน้ให้อปีมาตะขาบมาด้วยเบูสิ

อืงัวงัวม่ยูเอ็นี่ล่อไม่ต้องมาแกตับุกล้นน้องให้ลาท้าสสกคราน้อสกอราซากว่าเดนน้องให้มาประทัลล้ช่าหอน้องให้มาดูซากาน้องให้สีมาตัดเลชเนยลายเลยระยเด่นน้อน้องให้ลอยเอมียยๆปีจ้าร่นม่จ้ารีบมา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  เริ่มมาจอกกลเลิ่เอาสลับใส่เนองเฮ้ยน้องเอาสลับใส่เอาใส่กูเอาสลับใส่เริ่มมาจ่อไกลเรเอาสลับใส่มาจอไกลบ้านจะจอมากไอ้ทองใจกูนี่กูขี้เหรอเออบ้านจะเอามีรถไกลได้นะมาขอจีบุญได้เนาะเฮ้ยขอได้เออธรรมดาคล้อยเลยเออมาจอไต่ชากูตอนตอนที่ยัดแดงเน้องเฮ้ยขอด้ยเนาะจีเซีนพี่เนาะเฮ้ยเฮ้ยมันจะทำอะไรก็ขอแต่ยอะกว่าดีเอาสลับใส่กว่าดี